สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม James Sense ครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ของโบรอส5ดาวกับ passive พิเศษ2ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาพูดถึงก่อนครับกับ2ตัวละครตัวนี้ครับระหว่างจักรพรรดิเด็กร่าง2กับโบรอสร่าง2ครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปดูการแข่งขันมาครับผมรู้เลยครับว่าเจ้าโบรอสร่าง2เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยครับเนื่องจากตัวละครของมันไว้เพื่อนๆไอ้เรื่อง skill passive พิเศษของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากันแค่ตัวละครของมันเองนะครับมันกันเพื่อนทั้งทีมนะครับและการกันของมันเนี่ยคือการพวก ulti 50 ล้าน 40 ล้านได้อย่างสบายเลยนะครับเพื่อนเราเนี่ยจะไม่โดน damage สักนิดเลยนะฮะคือมันจะโดนคนละ 20% นั่นแหละแต่ว่า มันเหมือนมันไม่เข้าเลยผมมองว่าเจ้าโบรอสร่าง2เนี่ยเป็นตัวละครที่แก้เจ้าจักรพรรดิเด็กร่าง2ได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนเนี่ยไปดูในการต่อสู้ดีกว่าเนาะก็ก่อนอื่นนะครับขอพูดอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าโบรอสร่าง2เนี่ยก็เข้ามารอเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งว่าตอนที่มันเข้ามาแล้วเนี่ย คนจะสุ่มเข้ามาใช้กันเยอะขนาดไหนแล้วก็มารอดูตอนที่เป็น5ดาวม่วงกับการใช้อุปกรณ์เฉพาะ3ดาวขึ้นด้วยนะครับว่ามันจะเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วก็จะรุนแรงขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเลยครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ในโหมดดวลไร้สิ้นสุดนั่นเองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างพลัง54ล้านกับพลัง39ล้านนะครับทุกตัวละครเนี่ยเป็น5ดาวหมดครับมีปู่บอมฝั่งนู้นเนี่ยเป็น4ดาวนั่นเองนะฮะนี่ครับโบรอส passive พิเศษ2ทั้งคู่นะครับเป็นไงเท่มากๆเลยนะครับและลูกน้องของโบรอสเนี่ยมันมีเกจหลอดเลือดด้วยนะครับนี่โซนิกเปิดไปครับเพื่อนๆเห็นไหม ulti เนี่ยจะเข้ายุงแค่ 20% เท่านั้นนะครับแต่ว่าจะไปโดนลูกน้องของโบรอสเนี่ยถึง 80% นะครับซึ่งลูกน้องโบรอสเนี่ยรับ damage ได้ทุกตัวเลยนะครับโหดมากๆดูครับฝั่งเขาเนี่ย ulti เข้ามาใส่โซนิกของเรานะครับดูมันไม่เข้าเลยนะปุ๊บแต่ว่าไปโดนลูกน้องของโบรอสแทนนะครับเห็นไหมเกจหลอดเลือดของลูกน้องของโบรอสเนี่ยมันจะยุบลงไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยต้องดูตอนที่หมาชิบะบอมเนี่ยมันทิ้งระบอมดีกว่านะครับมันจะได้เห็น damage ที่ชัดเจนนะไปครับจักรพรรดิเด็กร่าง2ครับชิบะบอมครับบึ๊บไปทีนี้ครับนี่เห็นไหมลูกน้องโบรอสฝั่งเขาเนี่ยเกือบตายแล้วนะครับไอตัวแดงๆเห็นไหมหลอดเลือดหายไปหมดแล้วนะครับก็คือถ้ามันตายแล้วเนี่ยมันจะมาทิ้ง bomb ด้วยนะครับ นี่เกลวินเคาะมาครับเพื่อนๆคอยดูครับนี่ทิ้ง bomb มาครับ15ล้าน damage ครับ17ล้าน damage ท่านผู้ชมทิ้ง bomb แบบแรงมากๆเลยนะครับเกลวินครับ ulti เข้าไปครับแต่ว่าไม่โดนเจ้าโบรอสนะฮะเราจะได้เห็น ulti ของโบรอสด้วยเนี่ย มาครับ ไปเจ้าเกลวินครับก็เคาะปกติไปครับ เอาเลยฮะถึงเจ้าเกลวินฝั่งนู้นครับแต่ว่าโดนปิดกั้นไปนะครับก็ได้แค่เคาะกลับมาเท่านั้นนะครับมาเลยครับยิง beam ของโบรอสร่าง2ครับเข้าไปที่14ล้าน damage นะครับแต่ว่าไม่เข้าเลยเพื่อนๆเห็นไหมคือมันมาโดนลูกน้องของโบรอสหมดเลยนะครับคือมันเข้าผู้เล่นแค่ 20% แต่ว่ามันมีการฟื้นฟูได้อะ ก็คือโบรอสเนี่ยมัน สามารถเอาลูกน้องเนี่ยรับแทนได้หมดเลยนะครับโหดมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยโบรอสฝั่งเราเนี่ยยังเหลือลูกน้องอีก1ตัวนะครับโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับต่อไปดูคู่ที่สูสีกันดีกว่านะครับพลัง50ล้านเหมือนกันนะครับโหดมากคู่ต่อไปอ่ะ ก็ถ้าเพื่อนอยากดูตัวเต็มของอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพากให้แล้วกันนะครับซึ่งผมเนี่ยอัดคลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนี่ย นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้แบบเต็มตัวนะครับของพลังที่แบบเยอะมากฮะนี่ครับมีเจ้าเกรวินนะครับปู่บอมอัศวินขับเคลื่อนครับโซนิกร่าง2จักรพรรดิเด็ก6ดาวนะครับมีโบรอสที่เป็น 4.5 ดาวครับโอ้โห สุดจริงๆฮะไปครับดูกันหน่อยครับพลัง54ล้านกับพลัง57ล้านครับท่านผู้ชมเยอะมากครับโอเคแต่ว่าเปิดมาครับเป็นฝั่งเราที่ได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับก็เท่ากับว่าฝั่งเราเนี่ยน่าจะชนะแบบแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้เปิดก่อนไงพลังมันใกล้เคียงกันนะครับ ไปครับโซนิกร่าง2ครับ ulti ใส่เจ้าโซนิกร่าง2เหมือนกันครับก็พลังเนี่ยจะไปสร้างความเสียหายกับโบลอสฝั่งตรงข้ามนะครับกับลูกน้องของมันนะ โอ้โหเป็นไงแจ๋วมากๆนะครับคือเอามารับ ulti ของจักรพรรดิเด็กได้เลยเนี่ย เอาละโซนิกฝั่งขาวครับก็สวนกลับมาบ้างครับนี่เล็กๆน้อยๆครับ12ล้าน damage ไป นี่ลูกน้องฝั่งโบรอสฝั่งเราเนี่ยจะเกือบตายแล้วนะเหลือครึ่งเดียวนะครับ เคาะไปครับเกรวินฝั่งนู้นก็เคาะมาเหมือนกันครับ ไปเลยครับ ulti ของเจ้าเกรวินนะครับปิด stun ตัวไหนบ้าง อู่จักรพรรดิเด็กฝั่งนู้นโดนครับแย่เลยครับก็คือฝั่งนู้นเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายจากเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเท่ากับว่าฝั่งเขาเนี่ยจะเสีย damage ไปในช่วงแรกแบบเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าฝั่งเราครับชิบะบอมครับทิ้งไปแล้วฮะบึ๊บไปทีนึงครับ28ล้าน damage นะครับดูลูกน้องของโบลอสดิ มันจะมีเกล็ดหลอดเลือดอยู่ไหมเห็นไหมครับเวลาเราไปสร้างความเสียหายเนี่ยลูกน้องของโบลอสเนี่ยมันจะขึ้นเป็น damage สีแดงโดนไปเรื่อยโดนไปเรื่อยๆนะครับนี่ตายแล้วระเบิด damage ทิ้งไปครับ17ล้าน damage นะฮะโบลอสฝั่งเขาครับเข้ามายิง beam ไป1ครั้งครับอยู่ที่26ล้าน damage นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่เข้าเลยครับเนื่องจากไปโดนลูกน้องของโบลอสทั้งหมดนั่นเองนะครับโอ้โห แจ๋วครับแจ๋วคือมันโดนแค่ 20% นะสำหรับตัวละครหลักนะครับแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนว่าจะไม่เข้าสักนิดเลยนะครับมันดูไม่ออกเลยว่าเขาพลังเยอะเกินไปนะครับเลือดมันเยอะเกินไปมั้งผมเลยดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันโดน 20% เนี่ยมันเลือดยุบจริงหรือเปล่าวะมันเหมือนมันโดนแบบ ไม่โดนเลยนะ มันจะเข้าลูกน้องของโบลอสหมดเลยนะครับโหดมากๆเลย โดนะครับมันเป็นความแตกต่างกันระหว่างหมาชิบะนะครับกับลูกน้องของโบรอสนะครับหมาชิบะเนี่ยสร้าง damage อย่างเดียวนะครับและถ้าเกิน3 turn เนี่ยหมาชิบะจะหายไปแต่ว่าลูกน้องของโบรอสนะครับมารับ damage ได้แล้วก็สร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับนี่คือความโหดของลูกน้องโบรอสนะชอบมากๆเลยนะครับ โอเคแล้วตัวละครอย่างคิงครับมีคนผมบอกผมเนี่ยว่ามันอาจจะมาเป็นเหมือนแบบมีลูกน้องเป็นไซตามะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอ้ถ้าเป็นขนาดนั้นเนี่ยมันคือเก่งเกินแล้วนะฮะ ก็เย็บเข้าไปครับ มา ulti ของเจ้าเกรวินครับฝั่งเราครับได้ ulti นะครับปิดผนึกฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยเลยครับผมฝั่งนู้นเนี่ยเหลือเพียงเจ้าโบรอสนะครับแต่ว่าลูกน้องเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับก็คือเข้า damage แบบจังๆแล้วนะทีนี้นะ เอาเลยครับชิบะบอมนะครับเพื่อนๆคอยดูครับตอนที่ไม่มีลูกน้องของโบรอสนะครับบึ้บเข้าไปครับโอ้โหสร้างความเสียหายเยอะอยู่นะตัวเลือดเยอะจริงว่ะโอเคครับโบรอสฝั่งนู้นเองก็ร่วงไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่อัศวินขับเคลื่อนตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยไปครับยิง beam ของโบรอสฝั่งเราครับเบ่งเข้าไปทีนึงครับหายเรียบร้อยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหลังการต่อสู้ที่จบลงไปนะครับก็บอกเลยครับว่าโบรอสเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยควรจะสุ่มหาไว้นะครับแล้วก็พาเพื่อนเนี่ยมาพูดถึง combo นี้ก่อนละกันนะครับกับตัวละครอย่างโบรอสกับปู่บอมนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกันไปในคลิปวิดีโอนะครับซึ่ง combo นี้เนี่ยแทบว่าจะได้เรียกว่าเป็นอมตะในช่วง2 turn แรกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมันโหดมากๆนะครับแล้วก็การหาตัวละครอย่างโบรอสนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บเศษของพวกตรงนี้เนี่ยอัพได้นะครับและการจะพวก passive พิเศษให้ขึ้น2นะครับนี่ผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูนะ อ่ะวิธีการอัพ passive พิเศษให้ขึ้น2ได้นะครับเราจะเป็นจะต้องใช้ชิ้นส่วนค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ใช่ว่าเราได้ตัวละครของมันมาแล้วเนี่ยมันจะเก่งเลยนะนี่ครับให้เราเข้ามาตรงตัวละครที่เรามีนะครับอย่างผมเนี่ยมีเจ้าบาคุซันร่าง2นะครับเป็นตัวละครจากกิจกรรมแจกฟรีนะกดเข้าไปเลยครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องการอัพนะครับเท่ากับว่าเศษไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับตัวละครอื่นด้วยนะครับเป็นไงดองไว้ได้นะครับคือถ้าเพื่อนเนี่ยไม่อยากได้เจ้าบาคุซันนะครับเพื่อนๆเก็บดองอันนี้ไว้เลยนะครับแล้วไปเอาโบรอสแทนนะครับนี่คือเทคนิคแน่เป็นไง ก็ดีอย่างนี้นะครับที่เราได้ดูตัวละครอย่างเซิร์ฟจีนก่อนแล้วก็รู้นะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรต่อไปนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องปลดล็อกบาคุซันนะครับมาปลดล็อกโบรอสได้เลยนะครับกับเศษไอ้พวกนี้แล้วก็ค่อยไปหาลูกแก้วเอาแต่ว่ามันก็ต้องการันตีกันแหละนะครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่เพื่อนๆเนี่ยจะอัพเป็น passive พิเศษ2ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับวิธีการอัพ passive พิเศษ2นะอ่ะแล้วก็ ตัวละครสำคัญตัวต่อไปนะครับที่เราจะพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือตัวละครอย่างเจ้า Hellfire Flame นะครับตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับตัวละคร combo ของ Hellfire Flame กับปูบอมนั่นเองนะฮะไปออกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวละครที่เป็นตัวละครอย่างทัตสึมากิเนี่ยมันตก meta ไหมนะครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามมากๆนะครับเพราะว่าน่าจะชอบทัตสึมากิกันแหละนะครับกับสถานะ Force Shield เนาะก็ทัตสึมากินะครับเป็นตัวละครที่จะตก meta ในอนาคตอย่างแน่นอนครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขเงื่อนหนึ่งครับก็คือถ้าเพื่อนเนี่ยมี combo Force Shield เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยังจะสามารถเล่นได้อยู่นะซึ่งถ้าผมเนี่ยไปเจอกับคนอื่นนะครับถ้าผมเร็วกว่าคือผมก็ชนะนะครับคือมัน combo Force Shield ผมมองว่ามันยังคงไหวนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีเจ้าโซนิกร่าง2นะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันเล่นยากนะครับมันต้องมีร่าง2ไอ้ตัวนี้มันต้องสำคัญจริงๆนะครับมันต้องมีจริงๆนะเพื่อนๆต้องเอาให้เร็วที่สุดให้ได้นะครับคือถ้าเพื่อนเนี่ยเร็วที่สุดให้ได้เนี่ยพลังฝ่ายศัตรูเนี่ย ถ้ามันใกล้เคียงกับเราแล้วก็เกินเราไม่มากเลยครับเกินเราสัก5-6 ล้านเนี่ยเราชนะได้นะครับมันเป็นอะไรที่โหดมากๆครับกับเจ้าโซนิกความเร็วเสียงนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนไม่อยากได้เจ้าบาคุซันเก็บไปรอโบรอสตัวละครอย่างทัตสึมากิจะตก meta แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเจ้าโซนิกร่าง2และมัน move ความเร็วได้ดีที่สุดเพื่อนๆจะแข็งแกร่งนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับจะเล่น combo ไหนก็เล่นได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้กันนะสำหรับของคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอในคลิปใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม